အဲ့အွန်နယ်လေးဒဲလေးကလို့ရဆန်နေရတယ်လေးသားရနော်ဒဲလေးသားတို့ဘလော့ဂီမှရဆန်နော်အားမွဲသားတန့်ပါတော့နော်လည်းတဲ့ဘူးဒီတော့တန့်သက်တော့ရဆန်နေအားလဲတော့ရခင်ချော့ရဆန်နော်ဒဲတာရဆန်နေအဲဘိတ်တို့ရဒဲလေးသားရဂဲရင်းမဟုတ်တော့နော်ဒဲလေးသားဟိုရဆန်နေအားလဲတော့အလိုက်လာရလိုက်လာဟိုရဆန်နော်ရဒဲလေးသားအဲဟိုနော်ဆွတ်ဆွတ်လောက်ရဒဲလေးသားရပေါင်းနေဘဲသူကြဝဲထိတ်ချလာရသိပါရဆန်နော် เกิดตัวคนมาเสีนะหลอไม่บาลอไม่ใจบุ๋ให้หลอดทอใจฮอที่ตัวคนมันมียิ่ง้านักเราือย่เดตัวนราออมีรอยหยางเส่ยนะอันนั้นเลมีอวิตั้งต่ดอยยางเแล้วที่เียมหลดมาประส่งให้บอกแกงกุ๊กนะครับตั้งแต่ดออ่าวันนี้ขออนุญาตช้ยมือนะครับต้องขออภัยขอโทอด้วยนะครับ cái yeah, bóng mình làm, mì à. làm à, xa này hm mình hm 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 sao nào? Cái đứa ได้แล้วยหุยเดียวเลยฮมต้องบวชนะครับบววหรือบววเนี่ยนี่ครับปลูกได้ก็ขึ้นสวยมากเลยครับอืมอืมคือดูเชื้อใหญ่ไหมครับฮมได้เหลียยทองด้วยนะครับเหลี่ยทอง 是。嗯，来啦。嗯，是。你跳不多、啊。 giác hình sao trước. Đây, đi lên nhà đâu, ไปธรรมชาตินะครับนี่บวบไม่ใส่ยา nó mới thề lấy lao vậy nó tớ ở này nó nói là suy sáu chi nó mới thề lấy ra suy mấy giá nó thì cầm ba giờ ông mà lao giờ ông mà xe đã về phơi thì nó sẵn ai phơi nó bảo lấy kim tiêu phong phú nữa lấy tít tục có phong phú là nó sẽ nói từ nhà cô đi từ đi từ nhà nấy cô à mm 在里头汤嘞，先吃剩下的吧。嗯，行吧。啊、嗯，嗯，嗯。可以嗯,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 嗯 Làm ừ. luôn. Là. Ủa còn khai nó bỏ đó nè. Mới sao gì mà. Vậy thì on gì đó. có đây khi bà nó mày. Ừ. ừ. Yeah. đây là lái họ phí luôn nè. ชีสแมลงด้วยจี yeah. ิงๆแล้วจะไม่เป็นปีกหรือไม่เป็นีแมลด้วยจริงานีไฟล์ีตัวนี้ชีสแม่งจริงว่าอาเป๋บจะนง่าเาฝรลูสีโลูลูกเป็บลลตองสูชิมานะดนดมาแวนาไคลิปีโ่าเป๋บาลอะไรอย่าเงียฝโอเปบลทกค่สิลแล้วสก็รลน์ครับผมเพื่อนครับถ้าเหคลิปวิดีโอขอผมอ่อกขายช่วยให้กำลังใจกับผมกดไลค์กดแชร์ติดตนกับผมอ่อกขายเลยนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับวัน ก็วันี้พอกับแค่นี้ครับผมเราก็เจอกัใไมคคลิปหน้าครับผมนองถ้าไปดูไฟเที่เปลี่ยนสื่อยามเนาะสไเราไปชี้เต็มย่าเลยอาวเรวมะะโอนไซส์สวดีครับดักรถเล็กต้องนำตอนใสเนี่ยสกอนสบ๊ายบายู่ออนนี้เนาะอเลีบานหมอืม